ขวดพลาสติกรีไซเคิลยังไง เชื่อไหมครับว่าขวดที่พี่ก้องถืออยู่นี่นะครับ เคยเป็นขวดมาก่อน แล้วก็ผ่านการรีไซเคิลหมุนเวียนกลับมาเป็นขวดที่ใช้บรรจุเครื่องดื่มได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผ่านกระบวนการที่ถูกต้องปลอดภัยตามมาตรฐานเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับก้องกรีนกรีน The RECYCLE SERIES จะพาไปดูว่าขวดพลาสติกรีไซเคิลยังไง ตอนนี้ผมอยู่กับพี่วินะครับจาก Suntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับพี่วิครับ
สวัสดีค่ะคุณก้อง
จะให้พี่วิมาช่วยแนะนำความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับขวด PET ที่เขาเรียกกันว่าขวด
ค่ะ
PET ขวด PET แล้วตอนนี้มี rPET แล้วด้วย
อืม
คืออะไรครับพี่วิ
ขวด PET อะค่ะหรือชื่อเต็มๆมันก็คือ polyethylene terephthalate นะคะ
ครับ
มันจะเป็นขวดพลาสติกใสที่เราเห็นทั่วไปที่ใส่เครื่องดื่มใส่น้ำดื่มนะคะ
ครับ
สำหรับขวด rPET นะคะถ้าพูดง่ายๆแล้วก็ตรงตัวเลยก็คือ Recycle PET แปลว่าอะไรแปลว่าเราเอาขวด PET อะค่ะที่ใช้แล้วนะคะกลับเข้ากระบวนการ
ครับ
Recycle แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่หมุนเวียนใช้ได้อย่างนับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ
ครับ ซึ่งตอนนี้อย.อนุญาตแล้ว
ใช่ค่ะต้องบอกว่าอย.ของไทยเรานะคะอนุญาตเมื่อปี 2565 เชื่อไหมว่าเราใช้เวลา 3 ปีเนาะอย.ไทยเนี่ยเขาศึกษาค่ะศึกษาข้อมูลเนาะในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยจาก
ครับ ครับ
USFDA จาก EU ด้วยทำไมถึงเป็นโซนนี้เพราะว่าโซนนี้ค่ะเขาใช้
ครับ
rPET กันอย่างกว้างขวางแล้วก็ใช้มานานมากแล้วแต่ที่ไฮไลท์เลยค่ะก็คือว่าอย.กำหนดว่ามาตรฐานความปลอดภัยของขวด
ครับ ครับ
rPET
ครับ
เทียบเท่ากับขวด PET ที่เราผลิตจากพลาสติกใหม่เลยค่ะ Suntory PepsiCo ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าแรกในตลาดเครื่องดื่มของประเทศไทยเลยที่เราเริ่มใช้ rPET ค่ะเราเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะคะ
ครับผม
2566 เริ่มที่เป๊ปซี่ 550 ml นะคะต่อมาเราตามมาด้วยตัวของชาอูหลงพร้อมดื่ม
ครับ
T+ และปีนี้ค่ะปี
อ๋อ
2567 เราก็เพิ่มอีกนะคะมาที่เป๊ปซี่ขวดใหญ่นะคะหรือ
ครับ
Multi Serve ไซส์
ครับ
1.45 ลิตรนะคะตรงนี้เราก็ใช้
ครับ
rPET หมดเลยค่ะ
ครับผมก็เลยได้เห็นแคมเปญที่เรียกว่า
ค่ะ
Bottle to Bottle Recycling
ค่ะ
อันนี้อยากให้พี่วิขยายความหน่อยครับว่าคืออะไร
ถ้าง่ายๆและตรงตัวเลยนะคะจากขวด รีไซเคิลกลับมาเป็นขวดใหม่
กลับมาเป็นขวด
คือโดยคอนเซปต์เลยค่ะก็คือขวด PET ที่เราใช้แล้วเนี่ยเราเก็บเราคัดแยกนะคะกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลทำให้ขวดเนี่ยเกิดใหม่กลับมาใช้ได้ใหม่เราสามารถลดการใช้พลาสติกใหม่หรือ
ครับ ครับ ครับ
Virgin PET เนี่ยได้กว่า 5,800 ตัน หลักๆอะค่ะมันจะมาจาก 2 ส่วนนะคะส่วนที่
ครับ
1 เราใช้เทคโนโลยี Lightweight คือการที่เรา ลดการใช้พลาสติกต่อขวดลงนะคะ
ครับ
ประกอบกับเนี่ยแหละค่ะเราใช้ rPET เพิ่มขึ้น
ครับผม
มันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถลดการใช้พลาสติกใหม่ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ ครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้ฮะพี่วิจะนำทางเรานะครับไปสู่ว่าเจ้าขวดพลาสติกเนี่ยนะครับสามารถหมุนเวียนกลับมาเกิดใหม่ได้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน Envigo นะคะ Envigo เป็นโรงงานรีไซเคิลพลาสติกนะคะ
ครับ
food grade ค่ะ
โอเคขวดพลาสติกรีไซเคิลยังไงไปดูกันต่อเลยครับ ตอนนี้ครับรอบๆตัวผมนี่เต็มไปด้วยขวดพลาสติกเยอะมากๆเลยนะครับและผมก็อยู่กับพี่ป้อมเอ็นวิโคนะครับพี่ป้อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนแรกจะคุยกันข้างนอกพี่ป้อมบอกน้อยไปมาดูข้างในดีกว่า
ดูของจริงฮะ
เยอะจริงฮะ
ครับ
ที่นี่เรารับขวดพลาสติกประเภทอะไรบ้างครับ
PET แล้วก็ High Density Polyethylene 2ชนิดเท่านั้นเองครับ
ใสกับคุณแล้วมาจากที่ไหนบ้างครับเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้
ครับ จริงๆเราซื้อมาทั่วประเทศเลยนะครับ
แต่ละวันนี่ขวดพลาสติกเข้ามาเยอะแค่ไหนครับ
ขวด PET เนี่ยเราใช้อยู่ประมาณวันละ 150 ตันเนี่ย
150 ตัน อย่างนี้นี่โอ้เราเดินเครื่องมานี่เรารีไซเคิลพลาสติกไปได้เยอะประมาณแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่สตาร์ทอัพก็ผมว่าประมาณสัก 40,000-50,000 ตัน
สตาร์ทตอนปี
22 ฮะ อันนี้คือ bale ทั่วไปที่เราซื้อมานะครับ
ครับ
อันนี้คือ
เบลก็คือก้อนใช่ไหมก้อนพลาสติก
ก้อนพลาสติกนะฮะอันนี้คือขวดที่ไม่ได้ทำอะไรเลยขวดมีทั้งฉลากมีทั้งฝา
ครับ
แต่ถ้าเราดูข้างๆเนี่ยเราก็จะมีอีกเกรดหนึ่งเขาเรียกเกรดพรีเมียมก็คือว่า
อ๋อขออนุญาตไปดูหน่อย
ฝาไม่มีฉลากไม่มี
เกรดพรีเมียม
ซึ่งอันนี้มีน้อยมันไม่ได้ไม่มีเยอะมากนะครับ
ที่เราเห็นว่าที่เป็นขวดอัดก้อนเนี่ยก็คืออาจจะมาจากร้านของเก่า
ครับ
แล้วก็มีการรับซื้อจากชุมชนด้วยอย่างถ้ามาเป็นก้อนแบบนี้พอมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วที่โรงงานต้องทำยังไงต่อครับ
จากชุมชนนะครับ จริงๆเนี่ยมันคือก้อน bale เรียบร้อยแล้วเรามี quality check ก่อนที่เราจะรับเข้ามาในนี้
ครับ เราเช็คคุณภาพก่อนด้วย
ถ้าเรามีตรวจเพราะเรามีสเปคอยู่เราต้องทำตามอย.ที่บอกว่าต้องใช้ขวดบรรจุภัณฑ์อาหารเท่านั้น
ครับ
100%
ตอนนี้พี่ป้อมกำลังจะพามาดูอะไรครับ
ที่เราตรวจ quality
ตรวจคุณภาพ
ของก้อนพลาสติกที่เราเข้ามาอันนี้เราต้องตรวจเพราะว่ามันมีเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับด้วยกฎของอย.กำหนดให้เราใช้วัตถุดิบเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเพียงเดียวนะครับงั้นเราก็ต้องดูว่าหนึ่งอันดับแรกเนี่ยเป็นขวดบรรจุภัณฑ์อาหารหรือเปล่า
ครับผม ฮะ มันมีขวด PET ที่ไม่ใช่บรรจุอาหารด้วยเหรอครับพี่
มีครับพวกขวดแชมพูเรามีเนาะขวดน้ำยาล้างจาน
อ๋อ
ขวดน้ำยาเช็ดกระจก
พวกนั้นไม่สามารถเอามารีไซเคิลเป็นขวดเครื่องดื่มได้
ถูกต้องถูกต้องครับนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีขวดอีกหลากหลายแบบ
ครับผม
บางอันเนี่ยจะมีขวด PP ที่ใสเหมือนกันบนมา
ใสเหมือนกันบางทีปนมาอยู่ในก้อน
ก็มีบนมา ใช่ครับแล้วก็มีพวกสลากบางอย่างที่เป็นสลาก PVC
หนึ่งคือมันเป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร
หมดหรือเปล่า
สองคือต้องมันเป็นขวดใสไม่มีสี
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับสามคือต้องไม่ใช่ขวดขุ่นแบบนี้เพราะว่าคนละประเภทกัน
เขียน ไม่มันที่มันมีขวดใสเหมือนกันแต่เป็นโพลิเมอร์ชนิดอื่นไอ้พวกนี้ก็ต้องเอาออก
มีขวดสกรีนอย่างนี้ได้ไหมครับพี่
ขวดสกรีนนี่เป็นขวดหนึ่งที่เราปวดหัวที่สุดทุกคนมีความเข้าใจบางคนเนี่ยเข้าใจว่าอ่ะผมประหยัดช่วยสิ่งแวดล้อมไม่ใช้ฉลาก
ไม่ใช่ฉลาก
ผมพิมพ์เลยซึ่งไอ้ขวดพิมพ์เลยเนี่ยมันจะมีประเด็นเพราะว่าหมึกพิมพ์มันมีหนึ่งมีโลหะหนัก
อืม ครับ
สองมีสารก่อมะเร็งฉะนั้นถ้าเราเจอขวดพวกนี้เราก็ต้องเอาออก
ใครเผื่อเป็นข้อมูลนะครับเผื่อใครคิดว่ากำลังจะสกรีนทำ branding ขวดน้ำดื่มของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีที่เป็นทางออกที่ดีในการรีไซเคิล
ใช่ แต่บางคนเขาใช้เลเซอร์ยิงเลเซอร์ยิงไม่เป็นไรฮะที่มันขีดมันบอกวันหมดอายุบอกอะไรเนี่ยเลเซอร์เนี่ยโอเค
อ๋อขวดนั้นได้ขวดน้ำมันพืชแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับไม่มีประเด็น
ได้เพราะว่าเป็นอาหารเหมือนกัน
ใช่ครับมันจะพันอาหาร
ลูกเพจผมคนแยกขยะเยอะเขาจะต้องถามว่าต้องแยกฉลากออกไหมต้องแยกฝาขวดออกไหม
ไม่ต้องครับถ้าเกิดจริงๆถ้าเกิดจะขายแล้วก็โรงงานทั่วไปเนี่ย
ครับ
ฝากับฉลากเนี่ยทุกโรงงานมีเครื่องปอกฉลากอยู่ละ
อ๋อ
ไม่มีประเด็น แต่ถ้าเกิดท่านแยกฉลากออกให้เรา
ครับ
ท่านก็ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างที่เหมือนเบลเมื่อกี้
จะขายได้ราคาดีขึ้น
ถูกเราก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นอีก2 บาท 3 บาทต่อกิโล
อ๋อ อ่า
อันเนี้ยจริงๆเนี่ยเป็นขวดที่มันต้องบอกว่ามันไม่ได้มาจากครัวเรือนละมันโดนทิ้งลงไปในบ่อฝังกลบ
อืม มาอยู่ใน landfill แล้ว
เพราะว่าข้างในเนี่ยอยู่ใน landfill ซึ่งขวดพวกนี้เราก็ไม่ใช้เพราะใน landfill เนี่ยมันจะมีสารสารพัดเลยฮะที่มันไหลเข้าไปแล้วมันจะลงไปในเนื้อพลาสติกครับ
ครับ ซึ่งคัดกรองตั้งแต่ตรงนี้เลยและพี่ๆที่ทำหน้าที่คัดกรองก็คือตรงนู้น
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นคุณภาพซึ่งอันนี้เราต้องตรวจฮะ
ขั้นตอนต่อไปไปไหนต่อครับพี่ป้อม
นะครับ เราก็เอา bale นี่แหละครับป้อนเข้ากระบวนการผลิต bale เมื่อกี้ที่เราเห็นเนาะ
ครับพี่
เราก็จะเอามาวางเรียงเนี่ยฮะเราจะมาตัดลวดนะครับแล้วก็เตรียม feed เข้ากระบวนการเรา feed เข้าไปเป็นก้อนอย่างนี้เลย
ครับ
ตอนนี้เราเรียกตัวแตกก้อน bale ให้มันเป็นขวดเล็กๆจากก้อนที่อัดแน่นเรากระจายออกมาให้มันเป็นขวดอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับผม โอเคเครื่องสลายก้อน
เพื่อสลายก้อนใช่
<laughs> ครับ
เพื่อเอาไปให้คนตรวจแยก
โอเค
ตรวจคัดดูว่าข้างในเนี่ยในก้อน bale เนี่ยยังมีอะไรติดมาไหมเพราะบางครั้งเราเจออิฐ
อ๋อ อืม
เหล็กซึ่งอาจจะหลุดติดเข้ามาบางส่วน
ถึงแม้จะอัดก้อนมาแล้วต้องมีคนตรวจอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยใช่อันนี้คือความปลอดภัยของผู้บริโภครวมทั้งความปลอดภัยของเครื่องจักรด้วยครับคุณก้องเมื่อกี้เราดูเครื่องที่แตกก้อนพลาสติกเนาะมันก็จะขึ้นมาสายพานฮะจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นขวดออกมาละอันนี้จุดแรกเนี่ยเราจะให้คนช่วยดูสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่พลาสติก
ทุกอันเลยโอ้ ครับ เครื่องจักรด้วย เออ ครับผม
แล้วก็ขวดที่ไม่ใช่ขวดอาหารเขาก็จะทิ้งลงมาข้างล่างผ่านต่อไปเราจะผ่านเป็นตัว detect เรื่องของเหล็กแต่ eddy current คือเอาพวกโลหะที่ยังเหลืออยู่เอาออกแล้วก็เข้า
ครับ
constant feeder
ครับ
ก็คือเพื่อจะสะสมระดับของวัตถุดิบให้มันนิ่ง
ครับ
และเราก็ feed ที่เหลือระบบเนี่ยจะเป็นระบบควบคุมอัตโนมัติหมดเลย
ครับ ครับผม
จาก constant feeder เราก็ไปเข้าตรงตัวปอกฉลาก
ปอกฉลากตรงนี้เลยฉลากที่ติดมากับขวดจะถูกเอาออกตรงนี้
ใช่ครับ
วิธีการคือยังไงฮะ
มันจะมีใบมีดข้างในนะครับหมุนแล้วก็จะเกี่ยวพวกตัวฉลากที่อยู่กับขวดออกเสร็จแล้วเราจะลำเลียงเข้า
ครับ
Bottle sorter เครื่องคัดขวด
อ่า
พอลอกฉลากออกแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนื้อของขวดเป็นโพลิเมอร์ชนิดไหน
ครับ
ตัว NIR เนี่ยคือ near infrared จะใช้ในการยิงแสงไปกระทบกับพลาสติก
ใช้เครื่องจักรในการคัดแยกเนื้อขวด
ใช่ครับแล้วสแกนทุกขวดที่เข้า
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ใช้คนเช็คสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
มีตรวจอีกรอบนึง
เพราะว่าคนที่ตรวจเนี่ยคือขวด PET ขวด non-food ขวดที่ไม่ใช่อาหารอาจจะหลุดมาได้
ครับ
มันอาจจะผ่าน NIR ได้เพราะว่ามันเป็นขวด PET เหมือนกัน
อ่า
คนสุดท้ายดูว่าถ้าไม่ใช่ขวดไหนที่แปลกปลอมไม่ใช่ขวด PET เราเอาออก แล้วก็จะเข้าเครื่องบดเราก็บดออกมาเป็น flake เสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเย็นน้ำร้อนเพื่อจะจัดสิ่งสกปรกพอล้างพวกนี้สะอาดเสร็จเราก็จะมาที่บ่อตรงนี้ฮะตรงนี้เขาเรียกบ่อลอยจม
เออ ครับ
ตัวฝาเนี่ยที่เป็นโพลีเอทิลีนเนี่ย
ครับ
มันจะเบากว่าน้ำมันก็จะลอย ตัว PET มี density ที่หนักกว่าน้ำมันก็จะจม
อ๋อ
ทีนี้เราก็ถึงบอกว่า เอ๊ะฝาเนี่ยไม่แกะแล้วมาแยกตรงไหนมาแยกที่กระบวนการนี้ เสร็จแล้วตัว PET จม เราก็จะมาเข้ากระบวนการอบแห้ง อบให้แห้งเสร็จแล้วเราจะได้ตัวนี้ออกมา
เรียกว่าเกล็ดพลาสติก
เกล็ดพลาสติกนะครับ
เออ
แล้วเราก็จะเอามาผ่านเครื่อง near infrared คือ
ครับ
เราจะเรียกว่า flake sorter คือทุกเกรดของพลาสติกจะไหลผ่านออกมา เราจะใช้ near infrared เหมือนกับขวด
ครับผม
แต่สแกนในเลเวลของเกล็ด
เอาอะไรออกครับพี่
หนึ่งคือถ้าจะมีฉลากหรือ
<coughs>
PVC ติดมาเอาออกสองมีพลาสติกชนิดอื่นที่เกิดมันไม่ใช่
เออ อ๋อ
PET เราก็จะเอาออก ถ้ากรณีมีโลหะ เราก็จะมีตัว metal detector เหมือนกัน
ครับผม
สแกนในระดับ flake แต่ละชิ้นที่ไหลผ่านแล้วก็จะเอาออก
ครับ
ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญละ เพราะว่าอันนี้กระบวนการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรียก decontamination หรือการจัดการสิ่งเจือปนที่อยู่ในเนื้อพลาสติก บางทีมีการใช้งานผิดประเภท เช่นไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจานเข้าไป อาจจะมีสารบางตัวซึมเข้าไปในเนื้อพลาสติก
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคน concern ทั่วโลก โดยมีการกำหนดเลยว่าจะต้องอบเกล็ดพลาสติกเนี่ยเพื่อดึงพวกสารเจือปนออกด้วยความร้อน
ครับ
แล้วความดันเนี่ยเกิดเป็นสุญญากาศ
ครับ
เพื่อให้สารเจือปนที่ยังมีอยู่ในเนื้อพลาสติกระเหยออกมา แล้วก็มาตัดเม็ด เสร็จแล้วเราจะไปผ่านกระบวนการสุดท้าย ซึ่งอันระบบตรงนี้จะทำให้เนื้อโพลิเมอร์เนี่ยมีคุณสมบัติกลับมา
เออ
ใกล้เคียงกับเม็ดโพลิเมอร์
อ่า
virgin อันนี้คือเป็นจุดพิเศษของ rPET ที่สามารถดึงคุณสมบัติของเม็ดรีไซเคิลกลับมาเทียบเคียงได้กับเม็ด virgin
เนื่องจากทุกอย่างอยู่ในระบบปิดหมดเลยนะครับมนุษย์ไม่สามารถเข้าไปสัมผัสอะไรได้เลยเพราะว่าดูแลเรื่องความสะอาดอย่างมากนะครับเราก็เลยต้องมีตัวอย่างมาให้ดูอีกแล้ว
ใช่ครับ
ออกมาเป็นแบบนี้เม็ดพลาสติกอาเพชรน้องกลับมาเกิดใหม่เป็นแบบนี้
ซึ่งเราเห็นว่าสีฟ้า แต่เราฉีดออกมามันจะสีใส
มันไม่ได้ขาวจั๊วะเนาะ
หลังจากที่ได้เม็ดพลาสติก rPET มาแล้วนะครับ เม็ดพลาสติกเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปขึ้นรูปเป็น preform รูปร่างหน้าตาจะคล้ายคอขวดแบบนี้ ก่อนจะส่งต่อมาที่โรงงานแห่งนี้เพื่อเตรียมจะผลิตเป็นขวดต่อไปแล้วจ้ะ
และตอนนี้ครับผมก็ตามเจ้าน้องที่เรียกว่า preform เนี่ยนะครับมาอยู่ที่โรงงานของ Suntory PepsiCo Beverage Thailand อยู่ที่จังหวัดระยองแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่เบียร์ครับพี่เบียร์สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าจากที่เป็นขวดแล้วก็ผ่านการรีไซเคิลมาเป็นเม็ดแล้วก็มาเป็น
ครับสวัสดีครับ
preform ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นขวดใหม่บรรจุน้ำอัดลมได้อย่างไรแต่อันนี้ก็คือผลิตมาจาก
ครับ
rPET เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ100%ครับ
100% ด้วย
ใช่ครับ
การเลือกใช้ rPET มันมีข้อดีข้อเสียในการเอามาใช้บรรจุเครื่องดื่มยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือด้วยเทคโนโลยีของเรานะครับปัจจุบันการนำมาใช้งานไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะว่าเราคุมคุณภาพแบบเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ วิธีการตรวจสอบต่างๆเหมือนกันหมดแต่ที่ต่างกันจริงๆก็คือเรื่องราคา
โอ้
นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ในประเทศไทยคนที่จะใช้
อ๋อครับ
rPET จริงๆน้อยมาก
ครับ
ดังนั้นต้นทุนในการผลิตตัวเม็ดพลาสติกที่เป็นรีไซเคิลเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับดัง
รีไซเคิลราคาสูงกว่าวัตถุดิบใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับเพ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ต้อง
ราะใช่
ทำความเข้าใจนะครับบางคนบอกว่าวัสดุรีไซเคิลต้องถูกกว่าสิไม่จริง
เพราะ ไม่ครับ
มีความแตกต่างกันนะครับการผลิตขวดสำหรับน้ำดื่ม
อ่าฮะ
กับผลิตน้ำอัดลม
อย่างแรกเลยที่ต่างแน่ๆคือเรื่องของขนาดความหนา
ครับ ครับผม
ถ้าคุณกล้องผลิตน้ำดื่มเนี่ยมันจะไม่มีแรงดันข้างในเพราะมันเป็นน้ำเปล่านะครับ
อ่า
เราจะสามารถใช้พลาสติกที่มันบางกว่าได้
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ต้องทนแรงกดดันมาก
ครับผม
แต่พอเป็นน้ำอัดลมเนี่ยเราจะรู้ว่ามีแก๊ส
ครับผม
พอมีแก๊สเนี่ยมันจะมีแรงเบ่งดังนั้นอย่างแรกที่จะต่างคือเรื่องน้ำหนักของพลาสติกที่เอามาใช้ทำขวดจะต้องหนากว่าแข็งแรงกว่าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยที่บอกว่าหนากว่าคือในโรงงานของเราด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราใช้พลาสติกที่บางมากๆแล้วถ้าเทียบกับ
อ่า ครับ อ่า
โรงงานแบบเดียวกันในโลก
คือพยายามลดการใช้พลาสติกลงแล้วด้วย
ครับ พยายามลดลงแล้วแต่ว่าเรามาสุดได้แค่นี้เลยเพราะว่าถ้าบางกว่านี้จะเริ่มมีปัญหาความแข็งแรง
เออ ครับผม อ่า
ส่วนที่สองที่ต่างนี่คือตรงนี้ครับคุณก้องต้องดูตรงเกลียวเนี่ย
ครับ ครับผม
มันจะค่อนข้างหนากว่าเพราะว่าพอมีแก๊สเนี่ยเราต้องปิดให้แน่น
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ล็อกตัว ความซ่าไว้อยู่ข้างในขวด
ครับผม
ถ้าเกิดเราใช้เกลียวแบบน้ำดื่มที่บางๆเนี่ย
อ๋อ
พอเก็บไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันจะเริ่มหายซ่าหลักๆคือตัวนี้เราเรียกว่า preform เนี่ยมันทำจากเรซินถูกไหมครับ
ฮะ
แล้วเรซินตัวนี้เมื่อไหร่ที่มันโดนความร้อนปุ๊บมันจะหลอมนะพอมันหลอมละลายจะเริ่มละลายเนี่ยเราก็จะเอาแม่พิมพ์ประกบมัน
มีความอ่อนตัว เออ ครับ
แม่พิมพ์รูปขวดของเรา
ครับ
แล้วเราก็ใช้ลมแรงดันสูงมากๆเป่าพรวดเลยให้มันเข้าไปขยาย
อ๋อ
มันจะขยายตัวเข้าไปอยู่เต็มของไอ้ตัวที่แม่พิมพ์
ครับ
แล้วพอเราเปิดแม่พิมพ์ออกมันก็จะกลายเป็นขวดพลาสติกแน่นอนว่าด้วยเครื่องจักรของเราปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ความสม่ำเสมอในการเป่าในการผลิตขวดค่อนข้างนิ่งมาก
ครับ
เราเป่าด้วยความเร็ว 800 ขวดต่อนาทีโดยที่แทบจะไม่มี defect ออกมาเลย
ครับผม
นะครับ
เราเห็น preform ก่อนตรงนี้จะถูกลำเลียงเข้าไปไหนต่อครับ
ครับ ครับจากตัว preform ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวรถนะมาตักและ dump เข้าไปใน hopper จาก hopper เนี่ย preform จะถูกลำเลียงขึ้นไปโดยขั้นบันได จากนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเพื่อความมั่นใจเราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับเราใช้ระบบไอออน
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับยิงประจุเข้าไปในตัว preform ทุกหลอดแล้วก็ใช้ระบบสูญญากาศดูดสิ่งแปลกปลอมทั้งหมดถ้ามันมีนะดูดออกให้หมด
โอ้ ครับ จากขั้นตอนรีไซเคิลนี่เขาก็ตรวจแล้วตรวจอีกแยกแล้วแยกอีกมาตรงนี้ก็ต้องตรวจอีกครับ
ใช่ครับ ก็เพื่อความมั่นใจเพราะว่าทุกขวดจะสัมผัสกับเครื่องดื่มเราโดยตรง หลังจากนั้นพอเราดูดตัวฝุ่นออกไปหมดละถ้ามีนะครับ
ครับ
ก็เข้าเครื่องตรวจ เราจะมีตัวเครื่องตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัวกล้องความเร็วสูง preform ทุกชิ้นจะถูกถ่ายรูปด้วยความเร็วสูง เพื่อตรวจว่า 1 มีรอยบิ่นไหมมีสิ่งปลอมปนอีกไหม
ครับ
นะครับ มีรอยที่มันไม่ปกติไหมถ้ามีจะดีดออกใช่ครับ
ครับ สมมติว่ามีล้านชิ้นถูกถ่ายรูปหมดเลย
100%ครับ มีถ่ายรูปไว้100%
โอ
แล้วก็ไอตัวถ่ายรูปในเป็น
้
AI พอเราถ่ายรูปมันจะดูเลยว่าตรงไหนที่ผิดปกติจะดีดออก หลังจากนั้นแล้วทีนี้จะเข้าระบบละ เราจะใช้ลำแสงอินฟราเรดยิงเพื่อหลอมมัน
ครับ
แล้วก็ใช้โมประกบที่เป็นแม่พิมพ์
ครับ
แล้วเป่า ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาในการเป่านะครับจนถึงบรรจุเนี่ย
ครับ ครับ
สั้นมากไม่กี่วินาที เพื่อป้องกันไม่ให้ระหว่างนั้นเนี่ยมีอะไรปนเปื้อนเข้าไปได้อีก
เมื่อกี้เราเห็นการลำเลียงของตัว
ครับ
preform ตรงนี้ก็คือฝาขวด
ฝาขวดครับ
มันมายังไงครับตรงนี้
ฝาขวดเนี่ยจะผลิตคล้ายๆ preform แต่ว่าจะใช้พลาสติกคนละอย่างกัน ฝาขวดเนี่ยเราต้องใช้ตัวพลาสติกอีกแบบ ซึ่งตอนนี้ถามว่ารีไซเคิลได้ไหม
ครับ
กฎหมายก็ยังไม่ได้รองรับ 100%อันนี้เป็นสิ่งที่เรากำลัง
ครับผม
work กันอยู่ว่าในอนาคตเราอยากจะได้ฝาที่เป็นรีไซเคิลด้วย ครับ
อ๋อครับสำหรับตัว HDPE ที่เป็นฝาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อาจจะยังไม่สามารถเอามาใช้กับอาหารหรือเครื่องดื่มได้แล้วเครื่องนี้ขั้นตอนนี้
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้ง่ายๆเลยครับ
ทำอะไรครับ
ก็คือแค่เอาฝาเทลงไป
ครับ
นะครับ แล้วก็ใช้ระบบลมลำเลียงฝาเข้าไปในลายนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีการใช้ลมทำความสะอาดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เข้าไปถึงปิดฝาบรรจุเลย
ตัวขวดกับตัวฝาเดี๋ยวจะมาเจอกันที่ปลายทางเองอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหพี่เบียร์ครับเข้ามาในห้องนี้กว้างใหญ่มากและเห็นบนสายพานเนี่ยมีฝาสีน้ำเงินเรียงรายอยู่ตรงนี้เลยพวกนี้คือผ่านการบรรจุ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คือทำมาเป็นขวดแล้วก็บรรจุเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า
ครับ
packing line packing line ก็คือทำการปิดฉลากทำการหุ้มฟิล์ม แล้วก็พาขึ้นพาเลทเตรียมส่งเข้าไปอยู่ในโกดัง
ครับ ครับ แล้วห้องข้างหลังนี่อะไรครับเนี่ย
อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยแข็งแรงของขวดรีไซเคิล100%นะครับผมโชว์ได้เลยว่าเนี่ยทุกขวดที่ผลิต
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติกทั่วไป หรือขวดรีไซเคิลเนี่ยเราจะใช้ห้องแลบแบบเดียวกันในการตรวจ
อืม
มีการใช้ค่าในการตรวจสอบมาตรฐานเท่ากันหมดเลย
ครับ
ความแข็งแรงของการกดทับ ความสามารถในการรับแรงดันของขวด
ครับ
ทุกอย่างใช้สเปคเดียวกัน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยในเรื่องความแข็งแรงไม่มีประเด็นที่ว่าจะต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกรีไซเคิลหรือพลาสติกปกติ ในเรื่องของความสะอาดนะครับเราก็มีการใช้การเช็คเรื่องของคุณภาพการตรวจเชื้อจุลินทรีย์
อ๋อ เออ ครับ
เรื่องของการดูสิ่งปลอมปนแบบเดียวกันทุกอย่าง ผู้บริโภคอุ่นใจได้เลย ไม่ว่าจะกินขวดที่เป็นรีไซเคิล100% หรือขวดปกติ
ครับ
ทุกอย่างมีคุณภาพเท่ากันหมด
ได้ออกมาแล้วครับ มาเป็นขวดแล้ว แล้วก็บรรจุเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วไวมากๆเลยนะครับ อันนี้คือ rPET
ใช่ครับ
100% ด้วย
100% ครับ
มันสามารถดูออกได้ไหมครับว่า อันไหนคือพลาสติกใหม่ อันไหนคือ rPET
เอาจริงๆพอเราเป็นขวดอย่างนี้แล้วเนี่ยแทบจะดูด้วยตาไม่ออกวิธีการจะเข้าไปดูก็คืออาจจะต้องเอาไปเข้าห้องแลบตัดชิ้นส่วนมาแล้วก็ test ดู
เอาละครับ ตอนนี้ก็เห็นเริ่มแบบว่ามีการติดฉลากเริ่มแพ็คแล้ว เรามีสัดส่วนในการใช้ขวดที่เป็น rPET นี่เยอะแค่ไหนครับพี่
ตอนนี้ประมาณสัก 10% ครับ
10%
10% แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าแต่ละปีแต่ละปีจะมีแผนในการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับอันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับของการผลิตก็คือหลังจากเราได้ขวดมาแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ออกมาแล้ว นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ครับ
เราทำการปิดฉลากแล้วก็มาเข้าเป็นแพ็คนะครับแพ็คหนึ่ง12 ขวด24 ขวดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาวิ่งเข้าเครื่องนี้มันจะทำการจัดเรียง
ครับผม ครับ
นะครับจัดเรียงเสร็จปุ๊บเอาไปใส่พาเลตไม้แล้วก็ยกขึ้นไปบนที่เราเก็บเป็นโกดังสินค้า
ครับผม
รอจะขายต่อไปนี่
ที่เห็นนี่คือเห็นมีเหมือนคล้ายๆกับมือมาจับหมุนไปมานี่เขาทำอะไรครับ
ใช่ครับ คือเขาพยายามจะหมุนเพื่อให้มันได้ pattern ที่มันสามารถเก็บได้เยอะที่สุด
อ๋อ
ต่อ1พาเลต อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมของเราเพราะว่า
ครับ
ยิ่งถ้าเราสามารถแพ็คเข้าไปใน1พาเลตให้มันคุ้มค่าพื้นที่แค่ไหนเวลาเราขึ้นรถขนส่งมันจะขนได้เยอะขึ้นโดยใช้พลังงานเท่าเดิม
ครับ เท่าที่สังเกตนะครับเดินมาเนี่ยเจอคนน้อยมากเพราะทุกอย่างทำงานด้วยเครื่องจักรหุ่นยนต์สายพานหมดเลยสุดยอดมากเลยครับแล้วก็ไวด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เดินเครื่องได้ตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
24 ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ ที่สำคัญกว่านั้นคือพอเราใช้เครื่องจักรแล้วก็ระบบตรวจสอบอัตโนมัติเนี่ย
ครับ
มันก็ช่วยให้เกิดความผิดพลาดน้อยลง
โอ้
เราก็จะมั่นใจได้ว่าคุณสินค้าเรามีคุณภาพแล้วก็มีความปลอดภัย
ครับ
เอาละฮะเราได้เห็นกระบวนการนะครับในการรีไซเคิลขวด PET เนาะกลับมาเป็นขวดใหม่ๆหรือที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
rPET กันไปแล้วทีนี้คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้นะครับว่าในการส่งขวดเข้าสู่ระบบการหมุนเวียนแบบนี้ครับวิธีการทิ้งแชร์เป็นเทคนิคง่ายๆแล้วกันครับให้พี่วิแชร์วิธีการทิ้งขวด
โอเค
PET ให้ถูกต้องหน่อยครับ
ง่ายๆเลยนะคะวิธีการนะคะก็เราต้องสังเกตที่ใต้ขวดก่อนนะคะจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยม
ครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะที่บอกว่าขวดนี้เป็นขวดที่ทำจากพลาสติกรีไซเคิล
ครับ ครับผม
นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดต้องดื่มน้ำให้หมดก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้หมดก่อน
พอดื่มน้ำหมดเสร็จเราก็
บ
บีบมันีนะคะให้มันแบนถามว่าบีบให้แบนเพื่ออะไรเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะคะในการจัดเก็บ
บ ครับ
แล้วก็เราต้องปิดฝาด้วยนะคะเพราะว่าการปิดฝาเนี่ยจะเป็นการช่วยลดการปนเปื้อนของสิ่งสกปรกเข้าสู่ข้างใน
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่ให้ฝาเนี่ยหลุดเล็ดลอดไปเป็นขยะอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะแยกแค่นี้เสร็จแล้ว
และทิ้งที่ไหนดีครับ
โอเคถามว่าทิ้งที่ไหนนะคะหลักๆเลยถ้าง่ายๆอะค่ะก็เอาไปหย่อนที่ตัวถังที่เขียนว่าสำหรับวัสดุรีไซเคิลเนาะหรือถ้ามันมีจำนวนเยอะมากๆสามารถที่จะเอาไปส่งตามจุดนะคะที่เป็นจุด
ครับ
drop นะคะเขาจะรับขวดเพื่อที่จะส่งไปโรงงานรีไซเคิล
ครับ อย่างถังนี้ขอขวดหมุนเวียนเป็นขวดใหม่นะก็จะมีเนี่ย
อ่า
หมายเหตุไว้นะครับถังนี้รับเฉพาะขวดพลาสติก
ค่ะ
PET ใส
ไม่มีสีเพื่อการรีไซเคิล
อ่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุด drop เนาะที่สามารถเอาขวด PET เนี่ยมาใส่ได้นะครับเราจะเห็นถังแบบนี้ในโครงการขอขวดหมุนเวียนนี่ที่ไหนบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าของ Suntory PepsiCo ประเทศไทยอะค่ะเรามุ่งเน้นให้ความสำคัญเรื่องของการจัดการบรรจุภัณฑ์อย่างยั่งยืน เราก็ยังทำโครงการนะคะที่จะมีส่วนร่วมในการคัดแยกขวด PET นะคะแล้วก็นำส่งกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลผ่านตัว
ครับ ครับ
Event Base ทั้งหลายนะคะ อย่างเช่นใหญ่
อืม
ๆ เลยนะคะที่เราทำเราก็จะสนับสนุนในงานกาชาดหลังจากงานกาชาดจบก็จะได้นำถังเนี้ยค่ะกระจายไปอยู่ตามจุดต่างๆนะคะในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะเป็นตลาดนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สำหรับที่ระยองเองนะคะเราก็มีโครงการที่ชื่อนี้เลยค่ะขอขวดหมุนเวียนเป็นขวดใหม่นะคะก็กระจายอยู่ทั่วจังหวัดระยองเลยนะคะที่สำคัญค่ะงานส่งท้ายปีของบริษัทเรานะคะก็คืองาน
อา ครับผม
Pepsi Presented
ครับ
Big Mountain Music Festival
อา
นะคะ Suntory PepsiCo ประเทศไทยของเราอะค่ะเป็นผู้เข้าไปบริหารจัดการนะคะคัดแยกขยะทั้งหมดในงานนะคะซึ่งก็ทำให้มันเป็นการยกระดับนะคะตัว
ครับ อืมครับ ครับ
Music Festival นะคะ
ครับก็อย่างที่พี่บีบอกนะครับการคัดแยกขยะเนี่ยโดยเฉพาะขวด
อืม
PET เนี่ยนะครับขวดเครื่องดื่มใสแบบนี้เนี่ย
อืม
แยกได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็มีทางเลือกในการส่งต่อที่หลากหลายมากๆมีจุด
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
drop point
อืม
มีเอาไปบริจาคได้หรือแม้แต่ขายนะครับมาเป็นรายได้ก็ยังได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นช่วยกันส่งน้องไปเกิดใหม่นะครับด้วยการทิ้งแยกขยะให้ถูกต้องนะครับ
อืม ขายก็ยังได้ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
อ่ะวันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าน้องขวดพลาสติกใสหรือว่าขวด PET เนี่ยสามารถหมุนเวียนกลับมาเกิดใหม่ได้ยังไงนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะส่งน้องเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลด้วยการแยกขยะให้ถูกต้องนะครับทำให้สะอาดแล้วก็ทิ้งให้ถูกที่นะครับเท่านี้ก็สามารถที่จะส่งขวดพลาสติกขวด PET แบบนี้ไปรีไซเคิลได้แล้วนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากเห็นกระบวนการรีไซเคิลของวัสดุอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับหรือว่าสามารถเข้าไปติดตามตอนย้อนหลังนะครับการรีไซเคิลวัสดุอื่นๆได้ที่ playlist The Recycle Series ก็ได้เช่นกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องก้องกรีนกรีนในทุกช่องทางไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย